สวัสดีครับ มารับชมบรรยากาศเดินทางไปทำงานกะดึกครับพี่น้องครับ นี่ครับ ฝนตกพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ อากาศดีหลายครับ ยามเช้าครับ กลางวันครับ โอ้ย พี่น้องครับ ฮ้อนหลายให้พี่น้องครับ ฮ้อนคักให้ครับ นี่ครับ บรรยากาศทางจะไปหม่องทำงานครับพี่น้องครับ ผมจะพาพี่น้องรับชมบรรยากาศเส้นทางที่จะไปทำงาน กับบรรยากาศฝนตกพี่น้องครับ ฝนตกแฮงเติบพี่น้องครับ แต่ว่ามันก็ ตอนนี้ก็ค่อยลงจักหน่อยแล้วพี่น้องครับ ฝนเป็นตกรินพี่น้อง นะครับ รถ บรรยากาศข้างทางครับ ชุ่มชื่นครับ ถนนเปียกน้ำเบิดพี่น้องครับ บางหม่องก็โฮงนะครับ นี่นะครับเป็นถนนเส้นใจกลางครับ ที่จะออกถนนไปเส้นถนนพหลโยธินครับ รถมอเตอร์ไซค์ก็ตัดหน้าครับ อันตรายพี่น้องครับ ขับรถก็ระมัดระวัง บอกตัวเองอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ รถก็สวนทางกันมาตลอดนะครับ ฝนตกพี่น้องครับ ทางก็เปียกน้ำ โอ้ย พี่น้องครับ เบิ่งแล้วเฮ็ดให้เย็นสบายดีครับพี่น้องครับ เย็นสบายหลายครับ เดินทางไปทำงานกะดึกพี่น้องครับ เลิกงานก็ประมาณพุ้นนะครับ 3 โมงเช้าครับ เข้างานก็ประมาณ 2 ทุ่มหน่อยๆ พี่น้องครับ ครับ ครับ ออกสู่ถนนใหญ่แล้วพี่น้องครับ บรรยากาศสวยๆ ครับ ดีๆ ครับ ยามฝนตกพี่น้องครับ นี่ครับ ฝนตกนำทางครับ มื้อตอนนี้ครับ ตกรินครับ รถก็หลายอยู่ครับ มื้อนี้ครับ หลายครับ เฮ็ดให้การเดินทางก็ถนนลื่นครับ ระมัดระวังครับ ทางพี้ก็จะเป็นร้านหมูกระทะครับพี่น้องครับ มีชิงช้าสวรรค์พร้อมครับ ทางพี้ครับ ร้านหมูกระทะครับ ภาพอาจจะมัวๆ จักหน่อยพี่น้องครับ เพราะว่ามันเบลอ ถ้ามีภาพซ้อนกันครับ ภาพอยู่ใกล้ๆ ครับ มันจะเบลอครับ ให้ภาพที่ใกล้กว่าชัดที่สุดครับ นี่ครับ บรรยากาศ ถนนหลักครับ ฝนตกรินพี่น้องครับ